สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะเชนจังแล้วก็สวัสดีค่ะน้องมิ้น โอ้ยมื้อนั่นนะคะเมื่อเมื่อวานนี้เนาะ
ครับ
เมื่อวานนี้แต่งงานนะคะ ยินดีด้วย
ครับเพิ่งเลี้ยววิ แล้วเวียก เพิ่งแล้วเวียก
คือได้เจ้าสาวงามแท้เออคือได้เจ้าสาวงามแท้
ในคลิปเขาบ่ค่อยเห็นเดะเนาะตอนนั้น
เอ่อ แม่นๆเมื่อวานนี้ในอ่าที่ลิ้นไปทายเด้อค่ะเด้ออั่นพอดีไปปุ๊บนั่นก็ได้เข้าพาขวัญเลยเข้าพิธีเลยก็บ่อยากเข้าไปไปย่างสนสารหลายนะย้านเพิ่นว่า
บ่ชัดเนาะ คนหลายแม่นแม่นครับ
ย้านผู้เฒ่าเพิ่นว่า มึงสิมาถ่ายรูปอิหยังจั่งซี้น่ะค่ะก็เลยได้ถ่ายแต่ส่ำนั้นอันแนะนำแหน่แนะนำภรรยาหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อ
ชื่อหยัง โอ้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่นเขินค่ะ <laughs> อิหยังเสี่ยปุ๊อิหยังอิหยังนำผู้นั้น ชื่อน้องมิ้นก็เว้าแล้วเปียงโอ้ยคุยกันจั่งใดเนี่ยจีบกันจั่งใดคือเป็นบ่ปากบ่เว้าเนี่ยฮะ
น้องมิ้น ก็อยู่นำกันสองคนก็เว้าอยู่ครับ
แม่นบ่
ก็อาจจะเขินกล้องแหน่หน่อยหนึ่ง
อ๋อ
ไอ้กองไอ้กอง
ได้ได้เมียงามผู้ใดก็ว่าเชนจังขายออกอยู่บ่เออเขาว่าเชนจังขายออกอยู่บ่คือได้เมียงามแท้ชอบชอบชอบอิหยังในตัวเชนจังคะเจ้าสาวบอกมาสิน้องมิ้น
อายกล้อง อือ
มักอิหยังเนี่ยเชนจังเนี่ยจั่งยอมให้เลาไปแต่งงานนี่
มักทุกอย่างค่ะ มัก
น่ะ
อ๋ออุ๊ยอิจฉาสักกลินอิจฉานะ อุ๊ยว่าซั่นนะ
ผมยังหลาย
อิหยังหลายอะ
ผู้สาวอะ
ติอ๋อว่าไหนครับ ชอบชอบทุกอย่างในตัวอ้ายเชนจัง
ค่ะ
เอิ้นเอิ้นกันจั่งใดนี่มีมีแบบว่าคิกขุคือจั่งในนั้นบ่เขาเอิ้นอิหยังบีอันจั่งจั่งใดอะนะฮะ
นะ
มีอยู่บ่
พ่อ
มีชื่อเล่นกัน
ก็
กับแม่นี่ล่ะ
อยู่บ่
เอิ้นกันธรรมดานี่ครับ
อา
เอิ้นกันธรรมดาตามแบบ จั่งใด ตามแบบผัวเมียกันเอิ้นครับประมาณนี้
เออเอิ้นชื่อธรรมดาหรือเอิ้นจั่งใด
ครับผมเอิ้นชื่อธรรมดาครับ
ไอ้เช่น
ไอ้เชนจั่งซี้บ่เออ
บ่มีดอกแบบหวานแหวว
อ้าวติ
มีแต่สิวางมวยกัน
มีแต่สิวางมวยจั่งใด
ผ่านผ่านไปหนึ่งปี
ผ่านไปหนึ่งปีนะคะเป็นจั่งใด
เออเขาก็ตั้งชื่อให้เส้นจังไหม
เออ
พระเอกดาวพระศุกร์
เป็นหยังว่าพระเอกดาวพระศุกร์
ฝากเลย
บักภาค <laughs> พี่ภาคนะคะ อืม
ภาค
แต่ว่าเอาแล้วเชนจังอะชอบอะไรในตัวน้องมิ้น
ก็สิว่าจั่งใดดี
อือฮึ
ก็นิสัยก็แบบเบิดทุกอย่างคือกันน่ะครับผม
อืม
ก็จักอธิบายบ่ถูกคือกันเนาะ
อืมมันเป็นเนื้อคู่กันเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ
เป็นเนื้อคู่เป็นโชควาสนาเออได้เมียงามเด้เจ้าเนี่ยสิหึงบ่ได้ได้เมียเด็กน้อยเด้บัดนี้
โอ้ ผมก็ ผมก็อายุเท่าใดล่ะ
เจ้า
สาม สามสิบเอ็ด
31
สามสิบเอ็ดกว่ากว่าแล้วครับผม
อืมแฟนนี่18 19อยู่ประมาณนี้ติ
สิบเจ็ดครับ
17
ครับ
พรากผู้เยาว์บ่เนี่ยเหรอเออพรากผู้เยาว์บ่เนี่ยเหรอแต่ว่าพ่อแม่เพิ่นอออนุญาตได้อยู่บ่ไอ้ตอนนี้ได้ได้อยู่เด้อค่ะเด้อ
ได้
ครับ
อา
พ่อแม่อนุญาตอยู่เนาะครับเนาะ
พ่อแม่อนุญาตได้อยู่นะคะ
ทำพิธีถูกต้องแล้ว
เออทำตามวิธีถูกต้อง
ครับแต่งงานกันแล้วคือสิบ่พรากผู้เยาว์ดอก
ทีมงานนี่คือสิอิจฉาหลายอยู่ดอก
มึงให้ไปเชียงความฮะ
บ่มีผู้ใดไปแจ้งความ
เนี่ยต้องไปเขียนความอยู่
ไอ้ยังต้องไปแจ้งความว่าติอืมบัดนี้เช่นเออมันอันนี้แล้ว อั่นพ่อแม่เพิ่นอนุมัติอนุญาตแล้วนะคะบ่มีปัญหา บัดนี้ก็คือว่าแต่งแล้วสิไปอยู่พู้นบ่สิไปอยู่เอามูลทางพู้นบ่หรือจั่งใด
ก็ไป ๆ มา ๆ ครับ ประมาณนี้ครับ
อ๋อ
บ่แน่บ่นอน เพราะว่าทางพี้ผมก็มีบ้านคือกันนะครับ
อ๋อเชนจังก็เฮ็ดเรือนอยู่นี่เนาะ
แบบนอนพู้นก็ได้ นอนพี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ
อืมขี้หึงบ่นี่ผู้ใดมีมีไผขี้หึงอยู่บ่
ส่วนมากผมจะบ่ค่อยหึงปานใดครับแต่
แม่นบ่
แต่เขาสิหึงอยู่ครับ
เพิ่นหึงเจ้าแม่นบ่น้องมิ้นหึงไอ้เชนบ่หึงบ่หึงหึงอยู่บ่
ต่อ ต่อไป
ต่อไป
มีอยู่ค่ะ
อ๋อหึงอยู่หึงไอ้เชนอยู่เนาะเอาเชนจังเป็นคนหล่อคนดังเด้
อุ๊ยคนหล่อว่าซั้น
ได้ ได้ถ่ายมิวสิกวิดีโอไอ้จอนนี่หาได้นางเอกงามๆมานี่พ้อได้คนงามๆเด้หึงอยู่เนาะแต่ว่าเชนจังบ่หึงน้องมิ้น
ก็บ่ครับ
นักแสดง 40 ล้านวิวเลย
เออนักแสดงสี่สิบล้าน
เออ
ไอ้จอนนี่ก็นั่งอยู่นี่ลิ้นสิกล้าแพนกล้องไปนำคนบอกเขาสิบ่ดราม่าใส่แมสซะบ่ฮึ
โอเคเนาะลงท้ายกันละ
อือ ถ่ายได้เชนจังนี่ละโอ้ย ดีใจนำเด้อ FC ก็ดีใจนำหลายว่า เจ้ลิ้นเจ้าคือบ่ถ่ายหน้าเจ้าสาวมาให้เบิ่งแหน่สวยปานใด
โอ้คลิปคลิปที่ขบวนขันหมากเข้าเป็นแสนเลยนะ
แสนแสนกว่านี่ขนาดช่องลิ้นนั่นช่วงนั้น7-8,000เองเด้อันนี้ฟาดขึ้นมาแสนสามแสนสี่มื้อเดียว
ครับ
สองไว้หลัก
ช่วงที่ผมถือไม้อะเนาะ
แม่นแม่นค่ะแม่นนั่นล่ะ
เยอะเลย
จักหน่อยก็สิเมือล่ะครับ
อ๋อ เอาอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเมือให้ฮอด10นาทีก่อน
อีกจักหน่อยอะครับ เขา บ่ครับ ช่วงนี้ข้าวใหม่ปลามันครับ ก็เลยฟ้าวแหน่หน่อยหนึ่ง
สิฟ้าวไปเฮ็ดหยังบ่ทันได้ค่ำอยู่ สิฟ้าวหยังบ่ทันได้ค่ำอยู่บ่ทันได้มืดปานใดเดะนี่ เอาจั่งใดเดี๋ยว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 พี่ขอหวยก่อนพรุ่งนี้หวยจะออกนะ
อ๋อหวย
เขาบอกว่าต้องขอเจ้าบ่าวเจ้าสาว เอามาคนละโต เจ้าบ่าวเจ้าสาวเอามาคนละโต
แต่ว่าผมซื้อ
เอาเอามาตัวเดียว
ตัวเดียวบ่ ผมมักเลขสามนะครับ
เอา เลขสามเจ้าสาวเหรอคะ
มักเลขสี่ค่ะ
สามกับสี่แม่นบ่พี่น้องเด้อเจ้าบ่าวให้สามเจ้าสาวให้สี่จั่งใดก็ว่ากันไป เออฟ้าวฟ้าวฟ้าวโทรไปซื้อเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นสิอั้น
สามสี่
เขาบอกว่าขอเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่ใหม่ปามันนี่เพิ่นว่ามันสิหมานเด้
อ๋อ ครับ
เอาบ่แน่เด้ซื้อไว้ห้าบาทสิบบาทนะ
บ่ถูกมาก็อย่าว่าเด้อบัดนี้
เออถ้าถ้าบ่ซื้อมันออกมาสิว่าบ่บอกเด้
ครับ
เนาะแล้วอั่นอั่นน้องน้องมิ้นนี่ มีพี่น้องจักคนนะคะ
มีสี่คนค่ะ
มีสี่คน น้องมิ้นเป็นคนที่
คนที่สามค่ะ
คนที่สามมีมีพี่พี่ชายพี่สาวเหรอคะหรือว่าจั่งใด
มีพี่ชายหนึ่งคนแล้วก็มีผู้พี่สาวหนึ่งคนแล้วก็มีน้องสาวหนึ่งคนค่ะ
อ๋อพี่พี่ชายพี่สาวนี่มีครอบครัวหรือยังคะ
มีแต่พี่ชายค่ะ
อ๋อแต่ว่าพี่สาวยังบ่มีเนาะ
ค่ะ
อ๋อพี่พี่สาวนี่ยังโสดแม่นบ่
โสดอยู่ค่ะ
อย่าให้ทีมงานกกแต้กับทีมงานอ้ายจอนนี่เข้าไปเด้อ
โสดแบบแก้วแก้ว
แฟน
โสดแบบแจ๋วๆ
แฟนกำลังวางมวยอยู่ช่วง
วางหยังก็
ไม่สุ่มไม่สุ่ม
แฟนกำลังซุ่มอยู่
มวยซุ่มติ
แทนไม่
อ๋อแ
แฟน
สุ่มเลย
ทนกกกล้วยโสดเด้อค่ะช่วงเนี้ยแม่นบ่
ไม่สุ่ม
อ๋อ อ้าว แล้วพี่สาว อ่า อา อายุเท่าไรอะคะ เมื่อวานนี้พี่เห็นอยู่ หน้าตาคล้าย ๆ กันเลยเนาะ
สิบเก้า
อ๋อ เป็นพี่ 2 ปีเนาะค่ะ อยู่ อยู่บ้านเนาะ พี่สาวอยู่บ้าน เรียน เพิ่นเรียนอยู่บ่คะ
เรียนเรียนอยู่ค่ะเรียนอยู่เทคนิค
หรือว่าจั่งใด อืม เทคนิคพิบูล
เรียน ไม่ใช่ค่ะเรียนอยู่อาชีวะในเมืองค่ะ
อ๋อ ในอุบลเนาะค่ะเนาะ
ต้องถามว่าหมูหนูอะหลายบ่
เออ เพื่อน ๆ น้องมิ้นเยอะไหมคะ พี่ พี่ศักดิ์ฝากถาม
หลายบ่
เยอะค่ะ
เต็มได้ผัวหมดแล้วเห็นบ่บอก
แม่นค่ะ
แต่ว่าบ่ค่อย บ่ทันได้มีคนโสด
เอาพวกแข่งกัน
เออบ่อย่างนั้น
เอาผัวแข่งกัน
รอ
มีผัวแล้วก็บ่ว่าหรอก
อ๋อ รอ รอ รอให้น้องเขาโสดก่อนนะคะ เพราะว่าน้องเขามีแต่สวย ๆ ทั้งนั้นเลยทีมงาน
เข้าผัว
เออ
สิทาจนผัวจะป้าพุ่นล่ะวันนี้
เบิดแล้วครับบ่ทันได้โสดหรอก
ฮะ
เข้าผัวเบิดแล้วครับ
โอ้ เดี๋ยวเขาก็สิปะดอก เขายังเด็กน้อยอยู่ อ้าว แต่งงานกับสาว ๆ เด็กน้อยจั่งซี้บ่ย้านบ่
ก็
ให้ถามแหน่
ธรรมดาครับ ก็
อีกจัก
บ่คิดหยังครับ
อีกจัก 10 ปีเจ้าสิเป็น 41 น้องมิ้นก็สิเป็นยี่
แม่นครับผม
27
ผมก็แบบ
มั่นใจเจ้าของบ่
ก็มั่นใจอยู่นะครับ ป๊าก็จักสิว่าจั่งใดเนาะก็
มั่นใจว่าหาได้อีกได้จังได๋
โอ๊ย มัน
เดี๋ยวเสียงอะไรเนี่ยพ่อแม่เขาเบิ่งคลิปอยู่
โอ้ตายแล้วไป
เออ คิดว่าจะ จะดู ดูแลน้องมิ้นได้ดีไหม
นี่มันก็รู้ถอดจังมัน
ก็
หรือจั่งใด แบบใด
โอเคครับ
ฮ้อน
ดูแลดีอยู่ครับผม ก็ต่างคนต่างสิดูแลกันดี แต่ว่า
หอนบ่หอนในสาธิตว่าเปิดรถ
ก็ ต้องถามเขานำนะครับผม
เนี่ย
ก็สิว่าแต่
เออ
มินหอมแก้มโชว์คลิปดิ
เจ้าของก็
เออเออเออมีไทยกันแล้ว
เออหอมแก้มเช่นโชว์ดิ หอมแก้มหนึ่งเทือไอ้จอนี่บอกอ่า
เร็วๆ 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 ๆอ่า 1 1 2
หนึ่งครั้งหอมแก้มสามสองหนึ่งเออแน่นอนขอบคุณครับ
เย้
ขอให้น้องสาวน้องชายทั้งสองรักกันอย่างยืนอ่ายืนเคียงข้างกันตลอดไปไอ้อ้ายเอื้อยทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องและน้องสาวน้องชายทั้งสอง
เออ อืม อือฮึ
ครับผม
อ่าผิดกันยังแน่กันก็ค่อยเว้าค่อยจากันอ่าอย่าสิอ่าถึงขนาดต้องมีปัญหากันมากมาย เอออ้ายกับเอื้อยทุกคนก็เป็นกำลังใจให้นะเออให้ฮักแพงกันคันไอเช่นนิสัยบ่ดีหรือออกนอกลู่นอกทางมาบอกไอ้ปูไอ้จอนนี่เอลิน
อืม อือฮึ
นะเอออ้ายสิเหยียบมันให้
เนี่ย แต่ว่าอยู่ส่วนมากก็อยู่นี่ล่ะ บ่ บ่มีอิหยังดอกบ่มีปัญหาดอก
เออ
ก็เฮ็ดงานเฮ็ดหยัง
ฮักกันแพงกันน้องล่ะเดี๋ยวว่างๆไอ้จอนนี่กับทีมงานสิพากันไปเล่นยามคุณพ่อคุณแม่อีกเออ
จ้ะ
ครับ
นี่โควิดมันอันนั้นก่อนจักหน่อยเนาะ ตอนนี้ไปไสมาไสยากยาก
ยากครับ
ยากยากเนาะค่ะเนาะ ก็ดีใจนำเนาะ เชนจัง บัดนี้ก็ประกาศให้ FC ทุกคนรู้แล้วว่าบ่โสดบัดเนี้ย
แม่นครับผม
เดี๋ยว ๆ ๆ อีก อีกคำถามหนึ่ง รู้ รู้จักกันได้ยังไง?
รู้จักกันได้ยังไง
อยู่หมอลำ
อือฮึ
ไปงานคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตเชียงดาว
ไปงานคอนเสิร์ตครับผม
อือฮึ
ก็รู้จักกันก็บ่ทันได้คุยกันดอกครับ ก็ต่างคนต่างแลกเฟซ เขาเจ้ามาขอเฟซผมแหม
อ๋อ หล่อถูกใจ แม่นได้บ่ สเปกเลยแม่นบ่ เห็นแล้ว เออ ถูกใจมาก <laughs> แสดงความหล่อเตะตา
เขาเจ้ามาขอเฟซผม ผมก็เลยให้เฟซกับน้องเขาไปนะครับ
อืม
ผมก็เฉยเฉยครับผมบ่มีหยังบ่ได้คิดหยังนะครับ
อืม
แล้วก็บ่ได้คุยกันโดนก็
อืม
ก็สักพักหนึ่งก็คุยกันแบบธรรมดาแบบบ่ได้ว่าเกิดความรักความหยังครับ ก็คุยกันไปเรื่อยเรื่อยประมาณนี้ครับ
แต่ว่าน้องเขาสวยเนาะ ตอนแรกอะเนาะ เราก็บ่ได้คิดเนาะ
ครับ บ่ได้คิดครับ
อืมคิดก็ว่าคิดโลด
คนเราสิรักกันนี่มันต้องเบิ่งกันยาวยาวเดะครับ
อืม จะมีหนุ่มๆหลายๆท่านนะคะ อิจฉาเชนจังอยู่นะคะ อาจารย์แต่
บ่แม่นว่ามาปึ๊บเห็นมื้อเดียวมักแล้วคือไอ้สาธิตนี่ มื้ออื่นบอกไปขอให้แหน่ว่า
ของแท้เขาผู้นั้นผู้นั้นต้องวงเล็บ
โอ้ตรงวงเล็บนะคะ ไอ้สาธิต
เกือบกูเสียกันแสนเลย
ผู้หมู่ไปคอย
เห็นเห็นเห็นแล้วบ่ไอ้จอนนี่เห็นแล้วบ่โอ้ย
เห็นได้ได้ยินข่าวว่าพ่อโอ๊คหักเนี่ยเอ่อนอนซึมเบิดมือเลย
อกหักอีกแล้ว เจ เจลิ้นไปสำรวจมาให้แล้วค่ะ เจลิ้นไปสำรวจมาให้ไปแฮงโพดอ่ะจังใดก็ขอให้น้องมินกับเชนจังรักกันนานๆเนาะอีหยังก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยถ้อยค่อยเว้าค่อยจากันอีหยังก็ค่อยบอกนะ
ไปแห้งปวดเลย ออกตัวแห้งแล้ว
เพราะว่าหนึ่งมันจะมีช่วงอายุ
อันนี้
ผิวขาดเลยเหรอ
เพราะว่านี่ก็ยังเด็กน้อยอยู่เจ้าก็ผู้ใหญ่แล้วเนาะมันก็สิมีอีหยังที่บ่เข้าใจกันก็ค่อยๆเว้าค่อยจากันอ่ะนะคะ
ได้ยินตัวอิสระได้มึงอะไร
ลิ้นก็เอา
ได้มึงกับพี่ตัวอิสระ
หน้าเจ้าสาวมาให้ดูแล้วนะคะ หลังจากวันนั้นที่ FC บอกว่าโอ๊ยคือบ่เห็นหน้านะ
มือน่ะมือเขาสอกำลังมีความสุขเลย เปิดกำลังมีความสุขเท่า
บ่ค่อยเห็นหน้าว่าซั้น
แมนค่ะ
มากเลยวะ
นี่นะคะ น้องมิ้นนะคะกับเชนจังค่ะอ้าว
เดี๋ยวเลยวะถ้าพ่อไปนอนอยู่ ฟาร์มไก่เบิดมือ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ
เทั้งเทั้ง
สวัสดีจ้า
เทั้งสอเทั้งดีเทั้งละ
อ๋อสมพ่อ.